สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักครับ ทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับ ช่องรถดั้มซิ่งครับ วาริชภูมิครับ วันนี้ครับ พามาชมครับ สาลี่ลากรถเกี่ยวนะครับ นี่ครับ เพิ่งได้มานะครับ เจอของดีเข้าให้ครับ นี่ครับ พาไปชมนะครับ เหล็กใหญ่ครับ เหล็กรางห้านิ้วนะครับ แข็งแรงครับ ไม้มีผูนะครับ ธรรมดาครับ ของมือสองครับ ดูยางนะครับ ยางต้องเปลี่ยนนะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่ครับ ว่าจะไปใส่ยางใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าได้มาแบบ ราคาก็ไม่แรงครับ สาลี่คันนี้ครับ ดูบันไดครับ มาตรฐานจริงๆครับ สุดยอดครับ สวยๆเลยครับ ใหญ่แข็งแรงครับ รุ่นนี้ ครับ ขึ้นได้หมดนะครับ แมคโครคูโบต้าครับ สบายสบายครับรุ่นนี้ ผมคิดว่าน่าจะขึ้นได้ถึงขนาดแปดตันนะครับ ตัวใหญ่ของ รถขุดคูโบต้านะครับ น่าจะขึ้นได้ครับ เพราะว่าเหล็กรางนี่ห้านิ้วครับ คานเพลาก็คานใหญ่ครับ สุดยอดมากครับ ผมนะครับซื้อมาลากครับ ไอตัวนี้ครับ นี่ครับ อ่า ดี ซี นะครับ คูโบต้านะครับ เก้าสาม จี คิดครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่แรกนะครับ ผมจะใช้นะครับ ไอ้สิบล้อนะครับ ลากนะครับ แต่ว่า พอครับ มีคนนะครับ มาเสนอขายให้นะครับ ก็เลยไปดูนะครับ โอ้โหครับ ติดใจครับ เลยจัดเลยครับ ตัวนี้ครับ สวยมากครับ ใส่กับ เอ็ม นะครับ เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ พอดีเลยครับ จะต้องซ่อมครับ เปลี่ยนไม้นะครับ เปลี่ยนพื้นนะครับ ก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้แผ่นหนึ่งครับ แล้วก็ด้านนี้ครับ ข้างละแผ่นพอครับ ใส่ไม้ข้างละแผ่นเข้าไป ใช้ได้เลยครับ สาลี่นี้ของใหม่นะครับ ของทำใหม่ โอ้โห แพงมากนะครับ แค่ไอตัวเล็กนะครับ เหล็กรางสี่นิ้วนะครับ ผมไปถามนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทครับผม โอ้โห ราคานี่หนักเอาการนะครับ แต่ถ้ามาเปรียบเทียบกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เหล็กรางห้านิ้วนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ คูโบต้าครับ เอ่อ ร้อยห้า เอ็กซ์ นี่ครับ ขึ้นนี่แบบสบายๆเลยครับ ก็กว้างครับ เหลือเฟือครับ ดูครับ จะวัดให้ดูนะครับ ว่ากว้างเท่าไหร่ แต่ความยาวนะครับ ความยาวนี่พื้นที่นะครับ ตั้งแต่ไอ้ตรง ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ จาก จากตรงนี้เลยครับ ตรงนี้ครับ ถึง ถึงท้ายนะครับ ยาว ห้า เมตรนะครับ ห้า เมตรพอดีครับ ลากได้สบายๆครับ อ่าครับ ส่วนความกว้างนะครับ เดี๋ยวก็จะมาวัดดูนะครับ สอง เมตรครับ สองเมตรยี่สิบนะครับ ไม้นี้มันเลยมานะครับ ประมาณ สองเมตรยี่สิบเซนนะครับ พื้นที่นะครับ กว้างจริงๆครับ รอยเชื่อมรอยอะไรก็สวยงามครับ มาตรฐานจริงๆครับ ได้มาแบบฟุกๆครับ ก็เลย เอามาให้ท่านผู้ชมครับ ได้รับชม ครับ แบ่งปันครับ มาอวดครับ มาอวดครับ อวด อวดเพื่อนๆครับ <laughs> เผื่อเพื่อนๆนะครับ คนใดที่หาอยู่นะครับ ที่ยังไม่ได้นะครับ นี่ครับ เอามาอ้างซะเลยครับ ว่าได้ของดีครับ มาใช้ครับ แจ๋ว <laughs> ทาตัวใหม่นะครับ